つけください。列車到着いたします。黄色い
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่อง FlukeKee_TH ครับ และวันนี้ผมก็มีเรื่องราวข่าวดีเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็นซึ่งคิดว่าต่อไปนี้เราคงจะไม่ต้องไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็นที่ประเทศญี่ปุ่นกันแล้วนะฮะ เพราะว่าญี่ปุ่นเตรียมพร้อมที่จะดันไทยในการก่อสร้างรถไฟชินคันเซ็นซึ่งจะยกขึ้นมาก่อสร้างที่ประเทศไทยนั่นเองครับ เรื่องราวนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆใหม่ๆเลยนะครับที่สำนักข่าวหลายๆแห่งได้รวบรวมข้อมูลนะครับเป็นข่าวดีที่ทาง ประเทศไทยพร้อมที่จะตั้งรับประเทศญี่ปุ่นในการสนับสนุนรถไฟไฮสปีดชินคันเซ็นความเร็วสูง เฟสแรกปฐมฤกษ์ที่จะเริ่ม ทำเซ็นสัญญานะครับก็ในช่วงการก่อสร้างนั้นก็จะเริ่มตั้งแต่กรุงเทพมหานครจนถึงพิษณุโลกระยะทางในการก่อสร้างจะอยู่ที่380 กิโลเมตร ซึ่งเชื่อว่าเร็วแรงไวถึงภายใน1ชั่วโมง20 นาทีนั่นเองนะครับ และเฟสนี้ก็จะเป็นเฟสแรกแต่ตลอดโปรเจกต์โครงการนั้น ก็จะเป็นรถไฟสายเหนือตลอดโครงการก็คือจะก่อสร้างจนถึงสิ้นสุดที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ ด้วยอัตราการทำความเร็วของรถไฟชินคันเซ็นนั้นจะอยู่ที่300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยตามแบบแผนของโครงการนั้นล่าสุดประเทศญี่ปุ่นได้สรุปผลสำรวจแบบแผนเส้นทางและความน่าจะเป็นรวมถึงผลกระทบและผลตอบรับจากประชาชนของรถไฟไฮสปีดชินคันเซ็น ซึ่งภายใต้การดูแลสนับสนุนของพี่ยุ่นของเราด้วยความจริงใจที่ไม่เคยทิ้งประเทศไทยโดยตกลงที่จะร่วมลงทุนสายเหนือตลอดโครงการเส้นทางตั้งแต่กรุงเทพมหานครจนถึงเชียงใหม่ ตามแผนโครงการนั้นจะเริ่มการก่อสร้างเฟสแรกจากกรุงเทพไปจนถึงพิษณุโลกในระยะทาง380 กิโลเมตรด้วยวงเงินงบประมาณการก่อสร้างจะอยู่ที่ 261,000 ล้านบาท พร้อมเร่งพัฒนาระบบรางตามแผนงานช่วงเริ่มโครงการในกลางปี 2568 จนถึง 2572 โดยโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งและการท่องเที่ยวของญี่ปุ่น และความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นพร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ซึ่งได้ศึกษาและวิเคราะห์ความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจการเงินความสำเร็จของโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไฮสปีดในระบบชินคันเซ็นครับและเมื่อสำเร็จแล้วทางญี่ปุ่นก็ได้สำรวจและวิเคราะห์ว่ามีอัตราผลตอบแทนทางเศรษฐกิจอยู่ที่ 17.3% ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์เดิม 12% และมีมูลค่าปัจจุบันสุทธิเป็นบวกตลอดระยะเวลาการดำเนินการนั่นเองครับประเทศญี่ปุ่นนั้นจึงได้วิเคราะห์ว่ามีความคุ้มค่าในด้านการร่วมลงทุน โดยหลังจากนี้ทางสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนั้นจะนำเรื่องนี้เสนอผลการศึกษาจัดทำแบบแผนฉบับสมบูรณ์ให้ทางกระทรวงคมนาคมของประเทศไทยได้พิจารณาต่อไป หากครม.นั้นเห็นชอบก็สามารถที่จะดำเนินการได้ทันทีเลยนั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันรายงานการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมช่วงกรุงเทพพิษณุโลกก็ได้ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติหรือที่เรียกว่ากกวล.ตั้งแต่เมื่อปี 2560 โดยรายงานฉบับนี้ EIA นั้นยังไม่หมดอายุนะครับคุณผู้ชม เนื่องจากว่าเป็นรายงานฉบับเดียวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพและโคราชซึ่งมีเส้นทางเดียวกันนั่นเอง ส่วนระยะที่2ของการก่อสร้างต่อจากพิษณุโลกไปจนถึงเชียงใหม่นั้น EIA ได้ผ่านความเห็นชอบจากกกวล.เมื่อเดือนเมษายน 2562 และทั้งนี้ EIA นั้นจะมีอายุสัญญาประมาณ 5 ปี หากยังไม่เริ่มดำเนินโครงการจะต้องทบทวนมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA ใหม่ และให้มีความสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันก่อนที่จะเสนอคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติให้พิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันก็คงจะเสียเวลานั่นเองครับ ระหว่างในการก่อสร้างเฟสแรกนั้น ทางญี่ปุ่นนั้นก็ได้วิเคราะห์และสำรวจประชากรและประชาชนที่จะใช้บริการในช่วงเส้นทางกรุงเทพพิษณุโลก โดยคาดการณ์ปริมาณผู้โดยสารในปีแรกที่จะเปิดให้บริการ คาดว่าจะอยู่ที่ 10,900 คนต่อเที่ยวต่อวัน จากนั้นปีที่2จะอยู่ที่ 29,700 คนต่อเที่ยวต่อวัน ในปีที่3ก็จะอยู่ที่ 31,700 คนต่อเที่ยวต่อวัน และนับไปอีก 5 ปี ผู้โดยสารก็จะอยู่ที่ 40,300 คนต่อเที่ยวต่อวัน ขณะในช่วง 10 ปีที่ให้บริการผู้โดยสารก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ 50,500 คนต่อเที่ยวนั่นเองครับ ทั้งนี้อัตราค่าโดยสารในการใช้บริการเริ่มต้นจากสถานีต้นทางจะอยู่ที่ 80 บาท นับจากสถานีแรกที่ผู้โดยสารใช้บริการ และหลังจากนั้นก็จะคิดตามระยะทาง 1 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลเมตร จนถึงปลายทางผู้โดยสาร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราขึ้นจากสถานีกลางบางซื่อหรือกรุงเทพอภิวัฒน์นั้น ไปจนถึงจังหวัดพิษณุโลกในระยะทาง 360 กิโลเมตร เราก็จะเอาระยะทาง 360 กิโลเมตร คูณด้วยจำนวนต่อหน่วยก็คือต่อ 1 กิโล 1 บาท 80 สตางค์ ก็จะเท่ากับ 684 บาท และบวกด้วยในราคาสถานีต้นทาง 80 บาท ก็จะอยู่ที่ 764 บาท สถานีแรกนะครับ ก็คือสถานีกลางบางซื่อจนถึงสถานีพิษณุโลก สำหรับโครงการรถไฟ ความเร็วสูงไฮสปีดในรูปแบบของชินคันเซ็นช่วงกรุงเทพเชียงใหม่นี้ จะใช้ขนาดมาตรฐานความกว้างของรางนั้นจะอยู่ที่ 1 เมตรกับอีก 435 เซน โดยใช้ระบบการเดินรถในรูปแบบเดียวกับชินคันเซ็นที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ จะวิ่งด้วยความเร็วสูงอยู่ที่ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระหว่างสถานี ส่วนระยะทางรวมตลอดโครงการตั้งแต่กรุงเทพจนถึงเชียงใหม่นั้น ระยะทางตลอดโครงการสายเหนือทั้งหมดจะอยู่ที่ 688 กิโลเมตร มีสถานีจอดรับโดยสาร 12 สถานี ได้แก่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อ สถานีดอนเมือง สถานีอยุธยา สถานีลพบุรี สถานีนครสวรรค์ สถานีพิจิตร สถานีพิษณุโลก สถานีสุโขทัย สถานีศรีสัชนาลัย สถานีลำปาง สถานีลำพูน และจะสิ้นสุดที่สถานีเชียงใหม่เป็นสถานีปลายทางครับ นับได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นพร้อมที่จะร่วมทุนต่อยอดโครงการให้กับประเทศไทยด้วยระบบรถไฟชินคันเซ็น และผมก็หวังว่ารัฐบาลชุดใหม่ของประเทศไทยนั้นจะเร่งดำเนินการผลักดันให้ประสบความสำเร็จทันใช้ในช่วงเฟสแรกภายใน 5 ปีนี้ ถ้าไม่มีอะไรล่าช้านะครับ ซึ่งผมคนหนึ่งที่ตั้งตารอที่จะใช้บริการอย่างใจจดใจจ่อ และขอให้เพื่อนๆและคุณผู้ชมอดใจรออีกนิดนึงนะครับ เราคงจะได้เห็นรถไฟชินคันเซ็นในบ้านเราโดยไม่ต้องไปถึงประเทศญี่ปุ่น ซึ่งอาจจะมีคนในละแวกนี้อิจฉาบ้าง แต่นี่คือความจริงและความเจริญของประเทศไทยในระบบรางที่จะครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทย และเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นเพิ่มเติมสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมFlukeKee_TH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ